ยูทูบเบอร์ไทยถ่ายรูปติดผีที่ฮ่องกงร้านรับเรื่องแล้ว จอเปิดกล้องพิสูจน์ จากกรณีแอนตี้ยูทูบเบอร์หญิงอัปโหลดคลิปวิดีโอบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวฮ่องกงฮ่องกงหลอน กว่าที่คิดเมื่อฉันถ่ายติดผ่านช่องอันเดเที่ยวไปวันๆ โดยเธอเล่าว่าขณะที่เธอกำลังท่องเที่ยวอยู่ที่ฮอลลีวูดโรดและกำลังจะมุ่งหน้าไปยังพิพิธภัณฑ์และแกลเลอรี่จัดแสดงงานศิลปะแห่งหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นสถานีตำรวจและคุกเก่าระหว่างทางได้เดินผ่านกำแพงของผับแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นรูปแมวติดๆกันเธอและแฟนเห็นว่าสวยดี จึงอยากเซลฟี่ณผ่านกระจกด้วยมือถือ ซึ่งเมื่อกลับมาดูรูปอีกครั้งพบว่ารูปสุดท้ายยอที่ถ่ายกับแฟนกลายเป็นใบหน้าของผู้หญิง ผมยาวว่าใบหน้าเศร้าหมองทำให้เธอตกเป็นอย่างมาก ไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นคืออะไรแอนตี้กล่าวต่อว่าด้านแฟนก็ถามว่ามีคนมาถ่ายรูปด้วยแล้ว ไม่รู้ตัวหรือเปล่า แต่เธอก็ยืนยันว่าตนเป็นคนเซนส์ดีหากมีคนมาไกลและอย่างไรก็ต้องรู้แน่นอน นอกจากนี้เธอยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ารูปสุดท้าย ซึ่งเป็นรูปถ่ายปกติและรูปที่มีผีระยะเวลาห่างกันเพียง1 นาทีเท่านั้น และเธอยืนยันว่าตนไม่ล้อเล่นแน่นอน เพราะเมื่อนำเรื่องนี้ไปถามคนที่นามีเซนส์ก็ต่างบอกว่าใช่น่าจะผีจริงๆ อีกทั้งบางคนที่ได้เห็นรูปนี้ถึงกับร้องไห้ออกมา ซึ่งเมื่อคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็เกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างจนเกิดเป็นผีฮ่องกงติดเทรนด์อยู่บนแพลตฟอร์ม X ณ ขณะนี้ทั้งมองว่าเป็นสิ่งลี้ลับบ้างก็ว่าเป็นการจัดฉากอาจจะเป็นคนมาทำ photobomb แกล้งเข้ามาในกล้องก็ได้ Advertisement เมื่อวันที่ 17 เมษายนล่าสุดมีผู้ใช้ทวิตเตอร์หรือ X รายหนึ่งได้ทวิตถึงความคืบหน้ากรณีดังกล่าวว่า ขณะนี้ได้มีการเข้าไปพูดคุยกับเจ้าของร้านดังกล่าว ซึ่งทางร้านรับรู้เรื่องแล้ว ซึ่งทางร้านแจ้งว่าตั้งแต่เปิดให้บริการมายังไม่เคยพบเรื่องผีมาก่อน เดี๋ยวจะทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดไขข้อสงสัยแล้วโพสต์ผ่านแพลตฟอร์มอินสตาแกรมของร้านเร็วๆนี้